สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับผม Bryan Tan นะครับ แล้วก็ วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ Eat with Bryan Tan นะครับ ก็คือจะเป็นวิดีโอที่ผมจะพามากินนะครับ ก็คือว่าพามากินร้านอาหารนะครับ แล้วก็แนะนำร้านอาหารดีๆนะครับสำหรับวันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน S Y นะครับ S Y นะครับ ที่แถวแถว Star Avenue นะครับ เชียงใหม่ ตรงแถวแถว Arcade เชียงใหม่นะครับ ถ้าคนเชียงใหม่เนี่ยจะรู้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครไม่ได้อยู่เชียงใหม่ก็ถ้าถ้ามาเที่ยวก็แวะมาแถวนี้ก็ได้นะครับ สำหรับร้าน S Y นี้จะอยู่ชั้นบนสุดนะครับของ Star Avenue นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ เขาจะมีโซนที่เป็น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 โซนไวน์นะครับ กับโซน โอเค จะเป็นโซนไวน์กับโซนเบียร์นะครับ โซนโซนเบียร์แล้วก็จะมีดนตรีสดนะครับ เป็นบางช่วงก็จะเป็นโซนจะเป็นโซนตรงนู้นนะครับ อันนั้นจะเป็นร้าน วาร์ปบาร์นะครับ นั้นจะเป็นร้านวาร์ปบาร์โอเคสำหรับวันนี้ผมสั่งอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยสั่ง ไก่ทอดน้ำปลานะครับ อ่า อันนี้จะเป็นไก่ไก่ทอดน้ำปลา ถามว่าถามว่าเข้าไหมกับ กับ เข้าไหมกับกับสิ่งที่เครื่องดื่มที่สั่งมา <laughs> ก็คือวันนี้จะสั่งเป็นอ่าแชมเปญนะครับ อ่า เป็นแชมเปญ ของ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาขวดแชมเปญให้ดู นะครับ นี่จะเป็น แมกกิแกนนะครับ Black นะครับ อืม อันนี้ขวดประมาณพันกว่าบาทเนาะพันกว่าบาท ไม่แพงมากนะครับแชมเปญ ปกติมันก็แชมเปญมันก็จะมีหลายหลายหลายระดับนะครับ บางอันก็จะแพงมากๆนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นชีสนะครับ อันนี้จะเป็นชีสรวมนะครับ กับ cold cut พวก cold cut คืออะไร cold cut ก็คือพวกอ่ากับแกล้มนะครับ พวกที่เป็นอ่า เนื้อ พวกที่เป็นเนื้อเนื้อหมักนะครับ เออเนื้อรมควัน แล้วก็พวกผลไม้ พวกแครกเกอร์ พวกเซรามี่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีชีสรวมไว้กินทานคู่กัน คือใหญ่มาก คือตอนแรก อันนี้จานประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบบาท หรือสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละครับ จานใหญ่มาก ถ้าเทียบกับมือ เดี๋ยวผมถือให้ดู ใหญ่ไหมครับ ใหญ่นะครับ คือตอนแรกก็นึกว่าโอ๊ย จะได้มาแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าเยอะ สำหรับมื้อนี้ที่ที่สั่งก็สั่งอาหารสองอย่างแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ แชมเปญหนึ่งขวด น่าจะตกประมาณประมาณประมาณ สองพัน นะครับ เอ่อ ก็ถือว่า ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาก็อยู่ในระดับกลางๆ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ชิลมากๆนะครับ เป็นบรรยากาศแบบว่าไม่วุ่นวายนะครับ ก็แนะนำครับสำหรับชาวเชียงใหม่แล้วก็ ท่านอื่นๆนะครับ ที่อาจจะไม่ได้อยู่เชียงใหม่ หรือว่าถ้าได้แวะมาเชียงใหม่ก็แนะนำให้มาที่ Star Avenue นะครับ แถวอาร์เคดนะครับ ก็จะมีบรรยากาศกลางคืนแล้วก็ร้านอาหารดีๆนะครับ ยังไงแนะนำมาครับ โอเค วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ